ก็คืนแต่ว่ามัน
เอาลงมาเลย
เร็ว
ถ่ายวิดีโอด้วยเนี่ยถ่ายวิดีโอด้วย
เร็ว
ถ่ายวิดีโอเหรอ ถ่ายวิดีโอลงยูทูบได้ไหม
ลง YouTube ด้วย
โอเคเอาใหม่นะ เอาป้าถ่ายนะแต่อย่า
สวัสดีก่อน
ป๊าป๊า
ให้เห็นอันดาตอนแรกนะ ป๊าป้าได้หรือยัง
จ้ะ ถ่ายแล้ว
อะไร
จ๊ะเอ๋วันนี้ก็มาพบกับช่องพลอยอันดาอลันทีว
ไม่เกี่ยวใจฉันไม่เกี่ยวใจอย่าเอาฉันไปเข้า
ี
ป๊าป๊าเอาไว้พี่พลอยไม่เกี่ยว
<laughs> ไอ้ช่องด้วย <laughs> มันชื่อช่องลูกชื่อช่องไม่เป็นไร
ไปเล่นสไลเดอร์กันนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่พลอยตัดต่อให้นะ
จ้ะจ้ะ อันนี้น้องอลันทำอะไรครับ
เร็ว
ไม่อยากเข้ากล้องอะ
มันจะเจ็บอลัน โอ้ยอลันอลันเดี๋ยว โอ้ยอันดาเป็นบ้าแล้วเต้นเป็นบ้าแล้วนะ
หา
อ่ะอันดาเต้นโชว์ดิ
ทุกคนเอาอีกใช่ไหมคะ
อะไร
ไป
ดูคนข้างหลังเธอก่อนดูคนข้างหลังหนูก่อน ไม่ใช่หมายถึงอะไร
ทุกคนค่ะวันนี้เราก็คือมีไม้กระทาอวกาศใหม่นะคะ
รีวิวสิรีวิวไม้คฑาอวกาศสิ
ไม้กระทาก็จะมีปุ่มแล้วก็มีไม้กระทานะคะ แล้วทุกคนเราจะไป เล่นอันนั้นกันค่ะทุกคน
ป้าดูดิน้องเอาแต่ใจ
ตามมาดูกันนะคะ
เอา
ขอดูหน่อย
ยังถ่ายไม่เสร็จ
ท่านขอดูหน่อย
อันนี้อะไรอลันอันนี้อะไร
ขอดูด้วย
อะไรอันนี้คืออะไร
ขอดูด้วย ทำอะไรอยู่ ด้วย ขอดู ขอดู
ดูอะไรพี่ส่องกระจกอยู่ทำผมอยู่
วาย
เราจะมาถ่ายพี่พลอยกันค่ะ
ไม่ถ่ายพี่พลอยเดี๋ยวถ่ายอันดานั่นแหละอันดารีวิวคฑา
พี่ไม่เกี่ยว
นี่อันดาอารันนะคะ
อวกาศสิ
เนี่ยค่ะก็จะมีเจ้าชายขี่ม้านะคะเป็นองครักษ์
ขอดูด้วยเร็วๆอ่ะป๊า
สไลเดอร์ดอกไม้กัน
ขอดู
เอาพอแล้วพอแล้ว bye bye ก่อน bye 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 ก่อน อันดา bye bye ก่อน เออพอแล้ว